แพทริเซีย ภาพน่ารักควงลูกๆ น้องเอลิเซีย น้องแพทริค เที่ยววันหยุดน่ารักยกบ้าน ต้องยกนิ้วให้กับวินัยการดูแลตัวเองระดับ สิบ เต็ม สิบ เลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกสาวหน้าตุ๊กตา แพทริเซีย กู๊ด ภรรยาคนสวยของนักธุรกิจหนุ่มโน้ตวิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ ที่ตอนนี้แม้ว่าจะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองแบบเต็มตัวแล้ว แต่ดีกรีความสวยและความเป๊ะรูปร่างกลับไม่ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียวนอกจากความสวยของคุณแม่แล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่แฟนคลับนั้นรอคอยอีกโมเมนต์น่ารักน่ารักในวันหยุดสุดสัปดาห์ ที่แม่แพทนั้นรับบทเป็นหัวหน้าแก๊งพาลูกๆออกไปทำกิจกรรมเปิดหูเปิดตา น้องเอลิเซีย พี่สาวคนโตมาในลุคแฟชั่นนิสต้าตัวน้อย สวมเดรสสุด cute แจกความสดใสและรอยยิ้มหวานๆที่ถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะ ด้านน้องแพทริคหนุ่มน้อย น้องชายคนเล็กก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ มาในลุค boy ๆสุดเท่ใช้แววความหล่อละมุนตั้งแต่เด็ก สมกับเป็นทายาทหมื่นล้านบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ แฟนคลับต่างพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักอบอุ่นของแม่ลูกกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ หลายเสียงนั้นยังบอกเป็นเสียงเดียวอีกด้วยว่าหลงรักบ้านนี้ไม่ไหวแล้ว เด็กๆดูจะสนอกสนใจกับกิจกรรมที่คุณแม่เลือกสรรให้มากๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ